ก็คุณทักษิณคุณสมัครคุณสมชายคุณปูคุณเศรษฐา
ชาย อุ๊งอิ๊ง เศรษฐา
คุณอุ๊งอิ๊ง6 คนเพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนเลยศรัทธาประชาชนเขาก็ไม่ไว้ใจผู้นำที่มาจากพรรคนี้เนี่ยมักจะทำผิดกฎหมายมันไม่มีกฎหมายใดอ่ะที่เอามาแปะบนหัวแล้วคุณจะเชื่อคุณจะบอกว่าคนนี้มันเป็นคนดีทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันอยู่ที่ใจ
ใช่
มันอยู่ที่การเคารพมันอยู่ที่ทัศนคติของคุณ
ครับ ใช่
อันเนี้ยสำคัญ ก็คุณทักษิณ
คุณสมัคร
คุณสมัคร
คุณสมชาย
คุณสมชาย
คุณปู
คุณปู
อุ๊งอิ๊ง
คุณเศรษฐา
เศรษฐา
คุณอุ๊งอิ๊ง6 คนเห็นไหมคะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนเลยศรัทธาประชาชน เขาก็ไม่ไว้ใจว่าผู้นำที่มาจากพรรคนี้เนี่ยมักจะทำผิดกฎหมาย
อืม
แล้วไม่ใช่ประชาชนเป็นคนตัดสินศาลตัดสิน
ครับ
ศาลในหลายๆกระบวนการยุติธรรมอยู่ดีๆไม่มีใครมานั่งลุกเกลียดมาเกลียดเรายังไม่ได้รู้จักคุณเศรษฐาเลยเราจะไปเกลียดคุณเศรษฐาทำไม
ครับ ใช่
ถูกไหมคะแต่ว่าเมื่อคุณเศรษฐาทำผิดในฐานะนายกรัฐมนตรีไปแต่งตั้งคนที่
ถูก ครับ
ไม่มีคุณสมบัติและมีคุณสมบัติที่ค้านกับกฎหมายจริยธรรมทางการเมืองขาดจริยธรรมคนที่มีคดีความ
ขาดจริยธรรม
อะไรต่างเงี้ยนะคะอันนี้คุณเป็นนักกฎหมายคุณรู้ดีพอมาถึง
ครับ
วันนี้คนก็เตือนนะนักกฎหมายก็ออกมาเตือนคุณอนุทินเหมือนกันนะ
ไม่ไป
กำลังฟอร์มครม.นะท่านนายกคนที่32ท่านอนุทิน
กลัวจะไม่ครบ4 เดือนนะ
ท่านอนุทินชาญวีรกุลท่านก็เป็นลูกนักการเมืองคุณพ่อท่านใช่ไหมคะท่านชวรัตน์ชาญวี ก็เป็นอดีตนักการเมืองเป็นถึงระดับรองนายกรัฐมนตรีเคยรักษาการนายกรัฐมนตรี
ครับ ครับ
คือเราเคยออกแบบนะพรรคการเมืองเนี่ยควรจะมี3ส่วนอีฉันกับท่านพลเอกกมลทัพพลังศรีเนี่ยท่านอยู่ด้านความมั่นคง
เออ ครับ ครับ
ท่านบอกพรรคการเมืองเนี่ยมันจะมีความมั่นคง
ครับ
ถ้าเราสามารถมี3ส่วนในพรรค ก็คือ1ส่วนที่เป็นฝ่ายการเมือง
ครับ
นะคะส่วนที่เป็นกองกำลังก็คือเรื่องขอ่งกำลังเงิน
ใช
เนี่ยนะคะพรรคต้องมีเงินในการบริหารจัดการแล้วก็มีฝ่ายวิชาการ
ครับ ครับ
เนี่ยค่ะ3ฝ่ายท่านบอกว่าตรงนี้มันจะคานอำนาจกัน
เออ
แล้วก็จะทำให้การทำงานทางการเมืองเนี่ยมันมีความคล่องตัว
ครับ
ใช่ไหมคะคุณไปทำงานการเมืองคุณไป เคลื่อนไหวในพื้นที่คุณก็ต้องใช้เงินมีงบประมาณ
อืม ถูกต้อง
นะคะอันนี้อันที่สำคัญไม่ได้ไปซื้อเสียงนะแต่หมายถึงว่ามันต้องใช้เช่น เมืองไทยมันเป็นสังคมเอื้ออาทรแค่งานศพอ่ะ คุณเป็นสสสวเนี่ยคุณใส่50
ใช่
บาทได้ไหมไม่ได้อย่างน้อยๆคุณต้องใส่300
ไม่ได้อะ
500อะไรเงี้ยนะคนก็จะนินทามาดูถูกคนนี้ดูสสดูสวสมบูรณ์ใส่มา100ใส่มา 200อย่างเงี้ยไม่ได้ใช่ไหมคะ
ครับ <chuckles> 300 ใช่
เขาก็จะคาดหวังอ่ะเราไปโทษประชาชาวบ้านไม่ได้
เออ
อย่างนี้แหละแล้วก็บ้านเราก็จะเป็นอย่างนี้จริงๆใช่ไหม่คะทีนี้พอกลับมาเนี่ยเราก็ได้เห็นว่าจริงๆพรรคการเมืองประเทศไทยมันเลยกลายเป็นพรรคของเจ้าของพรรคอะหัวหน้าพรรค
ครับ ใช ใช่
หัวหน้าเป็นคนชี้นำเหมือนพรรคประชาชนวันนี้เนี่ยถามว่าใครคือหัวหน้าใช่คุณเท้งไหมโดยตำแหน่งในทางกฎหมายคุณเท้ง
อืม ก็คุณเท้ง
ณัฐพงษ์เป็นหัวหน้าพรรคแต่หัวหน้าตัวจริงคือคุณธนาธร
ใช
เวลาเจ่รจากันกับหัวหน้าพรรคคนอื่นคุณธนาธรไปเจรจากับคุณทักษิณแล้วสองคนนี้มีตำแหน่งอะไรกับพรรคประชาชน
ไม่มีตำแหน่ง
มีตำแหน่งอะไรกับพรรคเพื่อไทย ไม่มี
แต่โดยจิตวิญญาณเขาเรียกว่าเป็
เขาเป็นเจ้าของพรรค
นผู้นำจิตวิญญาณ
ไม่ใช่เขาเป็นเจ้าของพรรคพูดให้ชัดเลยอ่ะเขาเป็นเจ้าของพรรคใช่ไหมคะอันนี้แหละกฎหมายพรรคการเมืองถึงออกมาว่าคนที่ไม่เกี่ยวไม่มีตำแหน่งแห่งหนในพรรคเข้าไปมีบทบาทครอบงำพรรคไม่ได้ก็จะทำผิดกฎหมาย
<laughs> เจ้าของพรรค เออ ครับ อืม
อันเนี้ยเขาป้องกันไว้ ใช่ไหมคะแต่ว่า มันไม่มีกฎหมายใดอ่ะที่เอามาแปะบนหัวแล้วคุณจะเชื่อคุณจะบอกว่าไอ้คนนี้มันเป็นคนดีทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันอยู่ที่ใจ
ใช่
มันอยู่ที่การเคารพมันอยู่ที่ทัศนคติของคุณ
ครับ ใช่
อันเนี้ยสำคัญ